หกเดนตารางแหกคุกกบินทร์บุรี เย้ยทั้งกฎหมายและความตาย เส้นทางชีวิตโฉดต้องมีจุดจบ ตอนที่หนึ่ง ตะวันเพิ่งคล้อยบ่าย เปลวแดดกำลังแผดกล้า ท่ามกลางความร้อนอบอ้าว บรรยากาศภายในแดนขังชาย ของเรือนจำจังหวัดกบินทร์บุรี ก็ยังคงเป็นไปเหมือนเช่นที่เคยเป็นมาอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน หลังจากหมดเวลาพักเที่ยง บรรดาผู้ต้องขังที่เป็นนักโทษเด็ดขาด และที่คดีความยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลสถิตยุติธรรม ต่างก็แยกย้ายกันเข้าศูนย์ฝึกวิชาชีพ กำแพงด้านในสุด เพื่อจับงานที่ตัวเองถนัด ซึ่งมีให้เลือกหลายอย่าง ในโรงช่างไม้ เด่น มีแก้ว ผู้ต้องขังคดีพยายามฆ่า ซึ่งยังต้องขึ้นศาลอีกหลายยก กว่าจะรู้ผล กำลังง่วนอยู่กับการใช้กระดาษทรายขัดเก้าอี้ เช่นเดียวกับเพื่อนชาวคุกรายอื่น ที่สาละวนกับงานตรงหน้า มันขัดหยิกอยู่เป็นครู่ ก็ชะงักมือ เอียงคอกระตุกหัวคิ้วขมวดย่น เมื่อโสตประสาทสัมผัสเสียงแปลกหู เสียงเครื่องยนต์ดีเซลแรงสูง ซึ่งไม่ค่อยได้ยินในนี้บ่อยนัก เจ้าของเสียงซึ่งเป็นรถบรรทุกคันโต ก็หมุนล้อยางเถอะทะไต่ถนนวนอ้อมสนาม มาเบรกหยุดอีกกึกเยื้องๆกับหน้าโรงช่างไม้ และดับเครื่องเงียบฉี่ รถคันนั้นเป็นสิบล้ออีซูซุทะเบียน แปดศูนย์ศูนย์เจ็ดห้าแปด สระบุรี จากโรงสีกิจมณี ซึ่งต้องบรรทุกข้าวสารมาส่งในคุกเป็นประจำทุกเดือน แต่อีงวดนี้พระเดชพระคุณดันทะลึ่งมาเร็วก่อนกำหนดปกติตั้งหลายวัน ผู้ต้องขังหนุ่มใหญ่ขบริมฝีปากทอดสายตามอง อันในลักษณะใคร่ครวญ ขณะที่ข้าวสารสำหรับเลี้ยงพลเมืองคุก ถูกแบกขนลำเลียงลงจากรถอย่างไม่โอเอ ไอเด่น มึงจะเอาไง เสียงกระซิบแผ่วดังขึ้นข้างหู ทำให้ต้องสะบัดหน้าหันควับไปมอง และก็ได้พบว่า คนถามคือเพื่อนร่วมคุก เจ้าของชื่อเกลี้ยง สุวรรณวงศ์ ซึ่งเจอคดีลักทรัพย์ และอยู่ในระหว่างรอการตัดสินเช่นกัน เด่นมีแก้ว ถอนหายใจหน่วงหนักก่อนตอบ กูไม่ได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวเลย ก็ไอ้รถบ้านี่มันมาวันศุกร์ คู่สนทนาทำหน้านิ่ง หมายความว่ามึงจะถอย กูไม่พร้อม ฮะ ถ้าขืนปล่อยไว้โอกาสนี้หลุดมือไป มึงต้องทนอีกเดือนเต็มๆนะเว้ย เราอุตส่าห์คิดวางแผนเตรียมการมาตั้งนานตั้งสี่เดือน ทุกอย่างอยู่ในหัวหมดแล้ว มึงไม่ได้เตรียมตัวไม่มีปัญหานี่หว่า แปลว่ามึงจะเอา เออ คนอื่นๆล่ะ กูถามดูแล้วทั้งไอ้ไหล ไอ้แล่ ไอ้เหล็ก ไอ้สายฝน ทุกคนพร้อม หนุ่มใหญ่จำเลยคดีพยายามฆ่า นิ่งชั่งใจไตร่ตรองอยู่ ไม่กี่วินาทีก็พยักหน้าหงึก เอาวะ เป็นไงก็เป็นกัน ว่าแต่มึงกะจะลงมือตอนไหน เกลี้ยงสุวรรณวงศ์หลีตายิ้มเหี้ยมลึกก่อนทิ้งเสียงเฉียบ ทันทีที่พวกมึงขนข้าวเสร็จ สมพงษ์อ่วมน้อย ผู้บัญชาการเรือนจำวัยห้าสิบในชุดเสื้อสีเขียวติดตราจังหวัดและกางเกงสีกรมท่า ย่ำฝ่าเปลวแดดข้ามถนนไปยังศูนย์ฝึกวิชาชีพสำหรับคนคุก เลี้ยวซ้ายเข้าโรงจักสานซึ่งอยู่หัวแถวเป็นอันดับแรก ซึ่งนี่คือเรื่องปกติ แทบทุกวันในช่วงบ่าย เขามักจะเจียดเวลาส่วนหนึ่งลงมาดูแลการฝึกงานของบรรดานักโทษผู้ต้องขัง พูดคุยให้ความเป็นกันเองกับทุกคนโดยไม่ถือตัว และกระทำจนเป็นกิจวัตร บุรุษผู้มีอำนาจเต็มประจำคุก ถือว่าคนเหล่านี้เสวยเคราะห์หนักหนาสาหัสกันพอแล้ว กับการที่ต้องมาถูกคุมกักขัง จำกัดอิสรภาพ หากได้รับการเอาใจใส่ในสารทุกข์สุขดิบกันบ้าง แม้เพียงถามไถ่ปลอบโยนด้วยคำพูดก็ตาม อย่างน้อยที่สุดก็ยังช่วยให้พวกเขาตระหนักว่าตัวเองไม่ถึงกับถูกทอดทิ้งให้เผชิญบาปเวรไปตามยถากรรม ยังมีผู้ใหญ่คอยห่วงใยให้ความปราณี และเมื่อรู้สึกเยี่ยงนี้ ก็ย่อมเกิดความอบอุ่นและกำลังใจที่จะกัดฟันสู้ชีวิตต่อไปในวิถีที่ถูกควร ซึ่งก็จริงอยู่ แต่ก็ใช่ว่าจะถูกต้องไปเสียหมด เมตตาธรรมที่มีมากล้น ทำให้เขาลืมแยกแยะและมองข้ามหลักเกณฑ์ อันเป็นสัจจะบางประการ ไม่ว่าพระเดชหรือพระคุณก็ตาม ต้องเลือกให้เฉพาะผู้ที่สมควรรับ หากให้โดยไม่เลือก แทนที่จะมีประโยชน์อาจกลับเป็นโทษมหันต์ ชายสูงวัยป้วนเปี้ยนอยู่ในโรงจักสานชั่วครู่ใหญ่ๆ เดินผละออกหน้าศูนย์ฝึก เหลือบมองคนงาน ที่กำลังขนข้าวสารเที่ยวสุดท้าย ลงจากรถบรรทุก พลางสาวเท้าไปยังจุดหมายที่สองซึ่งอยู่ถัดกัน คือโรงช่างไม้ หกเดนตารางพร้อมแล้วที่จะลุย แต่ละนายกำเครื่องทุ่นแรงติดมือกระชับมั่น ซึ่งอาวุธประดานั้น ล้วนเป็นข้าวของที่หยิบฉวยจากในโรงช่างไม้นั่นเอง มันมีทั้งขวาน มีด เหล็กแหลม สิ่วคมกริบ และตะไบ ซึ่งฝนหลายแหลมน่าเสียวไส้ ทุกคนรอวินาทีที่สำคัญด้วยใจระทึก เพราะเมื่อใดที่ลงมือปฏิบัติการแหกคุก ก็เท่ากับการก้าวล่วงเข้าแดนมรณะไปแล้วครึ่งตัว เป็นตายเท่ากัน ทันทีที่ข้าวสารเที่ยวสุดท้ายถูกขนลงจากสิบล้อ ทั้งหมดก็ทะลึ่งลุกพรึบเกือบจะพร้อมๆกัน ร่างหนึ่งก็เคลื่อนผ่านประตูมาในโรงฝึกงาน ไม่ใช่ใครอื่น ผู้บัญชาการเรือนจำ ลักษณะท่าทางรวมทั้งอาวุธในมือของเหล่าเดนคุก ทำเอาบุรุษวัยเฉียดห้าสิบสะดุดชะงักและสะดุ้งเฮือก ปากหลุดอุทานตื่นเพริด เฮ้ย ท่านพัสดี หนึ่งในหกทรชนร้องอึง ก่อนที่ไอเด่น ซึ่งเป็นหัวหน้าโจกนำกลุ่มจะแค้นเสียงดุดัน ก็เหมาะสิวะ เอาไปเป็นตัวประกันซะไอ้เกี้ยง มึงจับพัสดีไว้ เรื่องรถกูจัดการเอง ขาดคำ มันยันตัวโจรผึกออกจากโรงช่างไม้อย่างไม่รอช้า พวกที่เหลือก็กู่เกลียวเข้าหาผู้บัญชาการเรือนจำ ท่ามกลางสายตาตื่นตะลึงของชาวคุก ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ไอ้เกลี้ยง จำเลยคดีลักทรัพย์ ซึ่งกระชับเหล็กแหลมยาวเฟื้อยติดมือ สะอึกเข้าประชิดตัวหัวหน้าผู้ปกครองสูงสุดของทัณฑสถาน และกระชากเสียงเกลียว ถ้าไม่อยากตายอย่ายึกยัก ไม่ พวกเธอจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ รู้ไว้ซะด้วยว่าทุกคนกำลังคิดผิด เจ้าพ่อคุกเอะอะสวนคำและขยับท่าจะดิ้นรนขัดขืน ไอชาติโหดกระซวกเข้าบริเวณชายโครงขวาสุดแรง โอ้ย ชายสูงวัยแผดร้องเอ็ดอึงด้วยความเจ็บปวดสาหัส ร่างของเขากระตุกทะลึ่งขึ้นทั้งตัว เมื่อเหล็กแหลมทะลวงผ่านอวัยวะภายในประดามี ทะลุพรวดออกมาชายโครงซ้ายอย่างน่าสยดสยอง และพอเดนตารางกระชากอาวุธลากปราดออกจากบาดแผลอย่างไม่ปราณีปราศัย คนเคราะห์ร้ายทำอาการกระตุกสถานอย่างแรงเป็นคำรบสอง เลือดข้นคั่งทะลักไหลพาก โอ้ย ผู้บัญชาการเรือนจำหลุดเสียงครางแหบโหย และทำท่าจะชวนทรุด ไอ้เกี้ยงกับพรรคพวกต้องถลันเข้าพยุงไว้ และหิ้วปีกครึ่งประคองลากถูลู่ถูถังออกจากโรงฝึกงาน ช่วงเวลาใกล้เคียงกัน ไอ้เด่นหัวโจกซึ่งเผ่นไปถึงหน้ารถบรรทุก ก็โจนผึงขึ้นประตูซ้ายอย่างไม่ลังรอ คนขับซึ่งนั่งอยู่พวงมาลัยและเพิ่งปิดกุญแจสตาร์ทเครื่องยนต์ แผดคำรามหันควับมองแล้วสะดุ้งเหยง ไม่ต้องมีใครบอก หมอก็รู้ได้ในฉับพลันว่ากำลังถูกนักโทษชิงรถ ทว่าโซเฟอร์สิบล้อไม่ทันได้ทำอะไรมากไปกว่านั้น ตีนขวาของจำเลยคดีพยายามฆ่า ก็ผันผางเข้าตรงสีข้างเต็มบาทเต็มใบ พลขับรถเข้าสารร้องเสียงหลงด้วยความตื่นตระหนกมากกว่าเจ็บปวด ร่างสันทัดกระเด้งจากพวงมาลัยหลุดออกทางประตูขวา หล่นลงกระแทกดินอีกปึก ก็คงจุกไม่ใช่เล่น กระนั้นพี่แกก็ยังกัดฟันตาลีตาเหลือกยันตัวลุกขึ้น นิมนต์หลวงพ่อโกยวัดหน้าตั้งเปิดแนบ มันเป็นขณะเดียวกับที่ขโยงทรชนเดนคุก พากันลากผู้บัญชาการเรือนจำซึ่งบาดเจ็บสาหัส ตะบึงเข้าหาสิบล้ออย่างเร่งร้อน โดยมีขจิตนามระบุญ เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นายหนึ่ง ควงกระบองโลดเพื่อขัดขวางช่วยเหลือผู้บัญชาการ เพื่อขัดขวางช่วยเหลือผู้บังคับบัญชา แต่เขาหวดซ้ายปลายขวาได้ไม่กี่ที จำเลยคดีข่มขืนฆ่า ไหลแม่นหมาย ก็วกอ้อมเข้าด้านหลัง พบกันต่อในตอนที่สอง